สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวตรังที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันแพทย์หญิงทิพย์ลดา บุญชัย นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรัง ในฐานะทีมโฆษก ศบค จังหวัดตรังนะคะ วันนี้เป็นการแถลงสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรัง ประจำวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ค่ะ ต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งค่ะ ที่เมื่อวานนี้ไม่ได้มีการนำแถลงข่าว เนื่องจากดิฉันติดภารกิจการผ่าตัดผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ วันนี้จังหวัดตรังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งสิ้นจำนวน 45 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัดตรัง 43 ราย และเป็นการติดเชื้อจากที่อื่นอีก 2 ราย รวมยอดผู้ติดเชื้อตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 เป็นจำนวน 1,450 รายค่ะ วันนี้มีผู้ป่วยดีขึ้น แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้เพิ่มเติมอีก 36 ราย ดังนั้นจะมีการหายป่วยสะสมทั้งสิ้น 1,012 รายนะคะ และยังมีผู้ที่ยังอยู่ในระบบการดูแลรักษาในโรงพยาบาลอีก 427 ราย และไม่มีผู้ป่วยโควิด-19 ของเราเสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ ถ้ามาดูค่าเฉลี่ยในการติดเชื้อรายวันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ นับเฉพาะการติดเชื้อในจังหวัดตรัง เราจะมีผู้ป่วยอยู่ที่ 40 รายต่อวัน แต่หากนับรวมทั้งหมดที่รับมารักษาด้วย จะมีผู้ป่วยเท่ากับ 45 รายต่อวันนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้ก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ แล้วก็ส่วนการหายนั้น อัตราการรักษาหายของเราอยู่ที่ 69.79 ในกลุ่มที่ยังดูแลในโรงพยาบาลนั้น ส่วนใหญ่ของเราเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวค่ะ คือเป็นผู้ป่วยอาการป่วยเล็กน้อย หรือไม่มีอาการผิดปกติ 338 ราย เป็นกลุ่มที่มีอาการปานกลาง 79 ราย เป็นกลุ่มที่มีภาวะพร่องออกซิเจน ต้องดมออกซิเจนเสริมทางจมูก 4 ราย เป็นผู้ป่วยที่ต้องดมออกซิเจนไฮโฟลว์ 4 ราย และเป็นผู้ป่วยที่ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจอีก 2 ราย ซึ่งเป็นท่านเดิมค่ะ วันนี้นะคะ ในจังหวัดของเรามีการรายงานผู้ติดเชื้ออยู่กระจายอยู่ที่ 8 อำเภอด้วยกัน มีเพียงรัษฎาและหาดสำราญเป็น 2 อำเภอที่ไม่มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะ มากที่สุดในวันนี้ยังคงเป็นอำเภอเมืองตรังนะคะ รายงานผู้ป่วยใหม่ 11 ราย รองลงมาคืออำเภอยะตะขาว 8 ราย อำเภอกันตังและปะเหลียนเท่ากัน อำเภอละ 7 ราย อำเภอวังวิเศษและห้วยยอด อำเภอละ 4 ราย อำเภอสิเกา 2 ราย และที่อำเภอนายงอีก 1 รายค่ะ การกระจายของผู้ป่วยในตามรายตำบลนะคะ ในเขตของอำเภอเมืองตรังนั้น วันนี้พบมากที่สุดในเขตของตำบลทับเที่ยง 6 ราย รองลงมาคือตำบลโคกหล่อ 2 ราย ตำบลควนปริง ตำบลนาตะล่วง และตำบลนาพระ ตำบลละ 1 รายค่ะ ในเขตอำเภอห้วยยอด 4 ราย กระจายอยู่ใน 4 ตำบลค่ะ คือตำบลทุ่งต่อ ตำบลห้วยยอด ตำบลนาวง และตำบลวังคีรี เขตอำเภอวังวิเศษ 4 ราย ครึ่งหนึ่งพบที่ตำบลอ่าวตงค่ะ แล้วก็ที่วังวิเศษและวังมะปรางเหนือ พบที่ตำบลละ 1 ราย ในเขตอำเภอสิเกา กระจายอยู่ที่ตำบลบ่อหินและตำบลไม้ฝาด ตำบลละ 1 รายนะคะ ในเขตอำเภอกันตัง 7 รายวันนี้มากที่สุดพบที่ตำบลโคกยางจำนวน 5 ราย ตำบลกันตังและตำบลวังวนอีกตำบลละ 1 ราย เขตอำเภอนายง 1 รายที่พบวันนี้อยู่ที่ตำบลโคกสะบ้าค่ะ ส่วนในปะเหลียนนะคะ 7 รายของเรามี 4 รายพบที่ตำบลทุ่งยาว ที่อื่นจะเป็นตำบลละ 1 รายได้แก่ ตำบลท่าข้าม ตำบลบ้านนา และตำบลปะเหลียน สุดท้ายนี้ในเขตอำเภอห้วยยอด 8 รายนะคะ พบมากที่สุดอยู่ที่ตำบลทุ่งค่าย และตำบลย่านตะขาว ตำบลละ 3 ราย และรองลงมาคือเกาะเปียกอีก 2 รายค่ะ ในส่วนรายละเอียดนะคะ การติดเชื้อเมื่อแยกตามรายหมู่บ้านนะคะ มาดูในอำเภอเมืองตรังก่อนค่ะ ในส่วนของทับเที่ยงที่เราพบ 5 รายในวันนี้นะคะ กระจายอยู่ที่ถนนห้วยยอด แล้วก็ที่ในเขตของตำบลทับเที่ยงค่ะ ในเขตของตำบลนาพระ เราจะมีผู้ป่วยที่หมู่ที่ 7 ในเขตของตำบลโคกหล่อ มีผู้ป่วยอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลควนปลิง ผู้ป่วยอยู่ที่หมู่ที่ 7 แล้วก็ตำบลนาตาล่วงอยู่ที่หมู่ 5 นะคะ แล้วก็มีอีก 1 รายที่เป็นภูมิลำเนาอยู่ในตำบลทับเที่ยง แต่ว่าเป็นการติดเชื้อมาจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ แล้วก็การติดเชื้อในเขตทับเที่ยงของเรานั้น ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าทั้งหมดเกือบ 6 ใน 7 คนนี้เป็นการติดเชื้อ ซึ่งรับเชื้อมาจากในชุมชนนะคะ มีเพียงท่านเดียวค่ะ ที่เป็นผู้ป่วยสูงอายุหญิง 84 ปี ไม่ได้ประกอบอาชีพ เป็นการติดเชื้อร่วมบ้านค่ะ ต่อมาในเขตของกันตังนะคะ ที่พบเรามีผู้ป่วย 5 รายที่พบติดเชื้อในเขตตำบลโคกยาง ซึ่งกระจายอยู่ที่หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 5 นะคะ ส่วนที่ตำบลวังวนพบ 1 รายที่หมู่ 3 แล้วก็ที่ตำบลกันตังพบในชุมชนของถนนตรังกภูมิ รูปแบบการติดเชื้อในส่วนของกันตังนี้มีทั้งเรื่องของการติดเชื้อร่วมบ้าน ซึ่งจะเห็นการติดเชื้ออยู่ที่หมู่ 5 ตำบลโคกยาง หมู่ 3 ตำบลโคกยาง ซึ่งอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นที่ตำบลกันตัง ถนนตรังกภูมิค่ะ แล้วก็มีการติดเชื้อในชุมชน 1 ราย ซึ่งเป็นผู้ป่วยอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลวังวน แล้วก็มีการติดเชื้อเนื่องจากว่าเป็นผู้เข้าข่ายการสอบสวนสืบสวนโรค ซึ่งอาศัยอยู่ที่ตำบลโคกยาง เมื่อเข้ารับการตรวจก็พบว่าเป็นโควิดนะคะ และสุดท้ายเป็นผู้ป่วยที่ไปพูดคุยกับผู้ติดเชื้อมาก่อน ก็ทำให้มีการติดเชื้อเข้ามาหาตัวเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะรูปแบบที่จะเห็นว่ามีทั้งการติดเชื้อร่วมบ้าน แล้วก็การพูดคุย หรือว่าการที่มีอาการแล้วก็เข้าข่ายการสอบสวนโรคค่ะ ในเขตของห้วยยอดนะคะ ที่เราพบวันนี้ของห้วยยอดในส่วนที่เป็นทุ่งต่อค่ะ หมู่ 7 เราพบผู้ป่วย 1 ท่านนะคะ ที่ตำบลวังคีรีหมู่ 1 พบ 1 ท่าน ที่ตำบลนาวงหมู่ 2 พบ 1 ท่าน แล้วก็ที่ตำบลห้วยยอดหมู่ 4 พบอีก 1 ท่านนะคะ ในส่วนของห้วยยอดนี้เท่าที่ลองดูนะคะ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ติดเชื้อร่วมบ้านทั้งหมดนะคะ ยกเว้นที่ผู้ป่วยที่ตำบลห้วยยอดหมู่ 4 เป็นผู้ป่วยที่มีอาการเข้าเกณฑ์สอบสวนสืบสวนโรค ซึ่งพอตรวจแล้วก็พบว่าเป็นผลบวก ซึ่งเป็นเด็กนักเรียนอายุ 5 ปีเพศหญิงค่ะ ต่อมาในเขตของปะเหลียนค่ะ การติดเชื้อในของปะเหลียนวันนี้นั้น มีกระจายอยู่ที่ตำบลทุ่งยาวหมู่ 2 นะคะ 4 รายทั้งหมดเลย ตำบลท่าข้ามหมู่ 6 1 ราย ตำบลบ้านนาหมู่ 7 1 ราย แล้วก็ตำบลปะเหลียนหมู่ที่ 6 อีก 1 รายค่ะ การติดเชื้อในส่วนของปะเหลียน ผู้ป่วยทั้ง 4 ท่านที่อยู่ที่หมู่ 2 ตำบลทุ่งยาวนั้น เป็นการติดเชื้อแบบร่วมบ้านทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นการติดเชื้อซึ่งรับเชื้อจากในชุมชนก็จะเป็นผู้ป่วยจากตำบลท่าข้ามหมู่ที่ 6 ตำบลบ้านนาหมู่ที่ 7 นะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นผู้ป่วยที่ตำบลปะเหลียนหมู่ที่ 6 ค่ะ ส่วนอำเภอย่านตาขาวค่ะ การติดเชื้อนั้นจะมีทั้งรูปแบบที่อยู่บ้านด้วยกัน รับเชื้อ เพราะว่าไปนั่งทานข้าวด้วยกัน แล้วก็รับเชื้อจากในชุมชนเข้ามานะคะ เขตของ ตำบลย่านตาอำเภอย่านตาขาวนั้นนะคะ ในส่วนของตำบลย่านตาขาวมีการติดเชื้อ 3 ราย กระจายอยู่ที่หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 6 ที่ตำบลกอเปียบหมู่ 1 หมู่ 4 มีการติดเชื้อหมู่ละ 1 ราย และที่ตำบลทุ่งค่าย หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 7 ก็พบการติดเชื้อตำบลละในหมู่ละ 1 รายค่ะ โดยที่การติดเชื้อในเขตย่านตาขาวนะคะ ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเป็นการติดเชื้อร่วมบ้านนั้น จะพบเห็นได้ที่ตำบลย่านตาขาวหมู่ 1 ตำบลย่านตาขาวหมู่ 6 ตำบลย่านตาขาวตำบลกอเปียหมู่ที่ 1 ค่ะ แล้วก็มีผู้ป่วยที่อยู่ที่ตำบลทุ่งค่ายหมู่ที่ 2 ด้วยนะคะ ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อแบบในชุมชน จะเป็นผู้ป่วยที่อยู่ที่ตำบลย่านตาขาวหมู่ที่ 1 แล้วก็ตำบลเกาะเปียหมู่ 4 สุดท้ายคือผู้ที่ไปนั่งทานข้าวด้วยกันกับผู้ป่วยยืนยัน ก็อยู่ที่ตำบลทุ่งค่ายหมู่ที่ 1 ค่ะ ต่อมาการติดเชื้อที่สิเกาค่ะ เป็นรูปแบบของการที่ไปพบปะญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็เป็นการรับเชื้อจากชุมชนเข้ามา ซึ่งผู้ป่วยท่านแรกเนี่ยเป็นการรับเชื้อในชุมชน อยู่ที่ตำบลไม้ฝาดหมู่ที่ 3 ค่ะ ส่วนผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งเป็นผู้ป่วยที่อยู่ตำบลหมู่หมอบ่อหินหมู่ที่ 1 ในเขตของวังวิเศษค่ะ 4 ท่านที่ติดเชื้อจากวังวิเศษวันนี้เป็นการติดเชื้อในชุมชนทั้งสิ้นนะคะ อยู่ที่ตำบลอ่าวตงหมู่ 2 ตำบลอ่าวตงหมู่ 9 ตำบลวังมะปรางเหนือหมู่ที่ 7 และตำบลวังวิเศษหมู่ที่ 3 ค่ะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายของอำเภอนายงวันนี้นะคะ มีการติดเชื้ออยู่ที่ตำบลโคกสะบ้าหมู่ 8 1 ราย เป็นการติดเชื้อซึ่งรับเชื้อจากในชุมชน และสุดท้ายคือมีผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากต่างจังหวัดเข้ามารักษาต่อในจังหวัดตรังนะคะ เป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลปากแพรก อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นผู้ป่วยที่เป็นข้าราชการบำนาญ แล้วก็มารับการรักษาต่อในจังหวัดตรัง ดังนั้นถ้าสรุปรูปแบบการติดเชื้อของจังหวัดตรังในวันนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่ง 51.11% เป็นการติดเชื้อในชุมชน ตามมาด้วยการติดเชื้อร่วมบ้าน 35.55% แล้วก็อื่นๆ ก็คือการติดเชื้อเนื่องจากว่าไปทานอาหารด้วยกัน พูดคุยด้วยกัน หรือว่าเป็นผู้ที่มีอาการ แล้วก็ไปตรวจ PCR เป็นผลบวกอีก 13.33% ดังนั้นการตรวจพบผู้ป่วยโควิด 45 รายด้วยวิธี RT-PCR ในวันนี้ เป็นการตรวจจากการหาผู้ป่วยทั้งสิ้น 91 คนนะคะ เป็นอัตราการเจอผลบวกอยู่ที่ 49.45% แล้วว่าผลของการตรวจ ATK ในวันนี้อยู่ที่ 274 คนนะคะ จากการตรวจทั้งหมด 1,680 คน เป็นอัตราการพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดด้วยวิธี ATK เท่ากับ 16.31 ค่ะ ถ้าเรารวมยอดนะคะ ทั้งผู้ป่วยแล้วก็ผู้ติดเชื้อ ซึ่งตรวจด้วยวิธี ATK และ RT-PCR เราจะมียอดทั้งสิ้น 319 รายนะคะ จากการตรวจทั้งสิ้น 1,771 ราย เป็นอัตราการตรวจพบเท่ากับ 18% ซึ่งตัวเลขนี้ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ในส่วนใหญ่ของจังหวัดตรัง เราเริ่มมีสายพันธุ์โอไมครอนเข้ามาค่อยๆกลืนสายพันธุ์เดลต้านะคะ จากการเก็บข้อมูลโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ เรามีการแยกตรวจตัวสารพันธุกรรมนะคะ แล้วก็พบว่าตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคม 2564 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2565 จากการเก็บตัวอย่างไปทั้งหมด 143 เคส เราเจอในกลุ่มนี้นะคะ เป็นโอไมครอน 61 เคส คิดเป็น 42.66% ดังนั้นก็จะเห็นว่าเมื่อร้อยละของโอไมครอนเพิ่มสูงขึ้น เราก็จะมีผู้ที่ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น เนื่องจากความสามารถของโอไมครอนจะกระจายเชื้อได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูต่อในการส่งตรวจการหาผู้ป่วยโควิดด้วยวิธี RT-PCR ค่ะ จนถึงวันนี้เวลา 11 นาฬิกานะคะ ข้อมูลเรามีการตรวจหาเชื้อไปทั้งสิ้น 3,292 ราย เราพบผู้ป่วย 1,450 ราย คิดเป็นอัตราการเจอผู้ป่วยโควิดด้วยวิธี RT-PCR เท่ากับ 44% แล้วก็วันนี้จะมีการตรวจเพิ่มเติมอีก 67 รายนะคะ ซึ่งทั้งหมดจะรอผลการตรวจในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยอดการตรวจคนไข้โควิดด้วยวิธี RT-PCR นั้นเรายังคงตรวจเยอะนะคะ ในกลุ่มที่เป็นผู้ที่เข้าเกณฑ์สอบสวนสืบสวนโรคที่ห้องผู้ป่วยนอกจำนวน 25 ราย รองลงมาคือกลุ่มอื่นๆนะคะ 21 ราย ซึ่งจะรวมกลุ่มประกันในกลุ่มนี้ด้วย แล้วก็ตามมาด้วยผู้ที่อยู่เป็นผู้ป่วยใน เป็นผู้ป่วยที่มีความสุ่มเสี่ยงสัมผัสเสี่ยงสูง และเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในส่วนของคลินิกไข้หวัด และผู้ป่วยผ่าตัดอีก 4 รายค่ะ แล้วก็ในสถานการณ์ของการฉีดวัคซีนของจังหวัดตรังค่ะ ตอนนี้เข็ม 1 ชาวตรังเราได้วัคซีนไปแล้วทั้งสิ้น 490,345 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับ 78.26% นะคะ ตัวเลขนี้เรายังสูงกว่าระดับประเทศซึ่งฉีดเข็ม 1 ได้ 75.7% ค่ะ ในขณะวัคซีนเข็ม 2 นั้น ชาวตรังรับวัคซีนไปแล้วทั้งสิ้น 467,130 รายค่ะ เป็นอัตราการรับวัคซีนเท่ากับ 74.55 ซึ่งประเทศฉีดไปอยู่ที่ 70.6% ในขณะที่เข็ม 3 นะคะ เราให้ไปทั้งสิ้น 117,326 ราย เท่ากับ 18.72% ค่ะ ประเทศเนี่ยลำดับตัวเลขนี้มากขึ้นนะคะ วันนี้ประเทศรายงานอยู่ที่ 24.8% ค่ะ ซึ่งการฉีดวัคซีนวันนี้มีการเปิดการฉีดวัคซีนที่ศูนย์บริการสุขภาพ PCU บ้านโพ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบขส.ใหม่นะคะ วันนี้ก็มีภาพของพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่เข้ารับการฉีดวัคซีน ซึ่งจะเป็นไฟเซอร์ เป็นเข็มที่ 1 2 และ 3 ค่ะ เนื่องจากสถานที่ที่จุดบริการใหม่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้กว้างขวางเหมือนที่โรบินสันนะคะ ทำให้อาจจะเกิดความคับแคบแล้วก็หนาแน่นได้ เรียนท่านที่มารับบริการนะคะว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็พยายามลดการดื่มน้ำหรือว่าทานอาหารระหว่างรอฉีดวัคซีน เนื่องจากว่าการเปิดหน้ากากอาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีโอกาสรับเชื้อหรือว่าแพร่เชื้อนะคะ เนื่องจากบริเวณสถานที่ให้บริการค่อนข้างแคบค่ะ แต่ว่าในวันเดือนกุมภาพันธ์นี้เราก็จะมีการให้วัคซีนเข็มกระตุ้น แล้วก็1เหลือเข็ม 2 อยู่ในทุกๆวันศุกร์นะคะ ในช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป ที่ศูนย์บริการสุขภาพตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านที่ได้ลงทะเบียนไปก่อน ก็ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนด้วย เพราะว่าวัคซีนเข็ม 3 ก็จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นภูมิให้เราได้ปลอดภัยแม้เราจะติดเชื้อโอไมครอนค่ะ ไปดูต่อในสถานการณ์การดูแลผู้ป่วยของเรานะคะ ในโรงพยาบาล วันนี้มีผู้ป่วยที่ดีขึ้นกลับบ้านได้อีก 36 คนค่ะ เป็นการกลับออกจากโรงพยาบาลปะเหลียน 1 คน โรงพยาบาลกันตัง 1 คน โรงพยาบาลวังวิเศษ 2 คน โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ 14 คน โรงพยาบาล TRPH 11 คน แล้วก็ Hospital 6 คน รวมถึงกลับออกจาก CI อีก 1 คนนะคะ แต่ว่าจำนวนคนไข้ที่ยังอยู่ในระบบการดูแลของเราเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างตึงตัวในช่วงนี้ เนื่องจากว่าจำนวนผู้ป่วยผลบวกด้วยวิธี ATK นั้นมีมากขึ้นค่ะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ของเคสของเราเนี่ยเป็นผู้ป่วยอาการเล็กน้อยอยู่ที่ 95% ค่ะ มีผู้ป่วยกลุ่มอาการกลางๆอยู่ที่ 4% แล้วก็อาการหนักเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะคะ วันนี้ที่โรงพยาบาลตรังนั้นดูแลผู้ป่วยอยู่ที่ 43 ราย โรงพยาบาลห้วยยอด 41 ราย โรงพยาบาลย่านตาขาว 56 ราย โรงพยาบาลปะเหลียน 23 ราย โรงพยาบาลกันตัง 30 ราย โรงพยาบาลสิเกา 22 ราย โรงพยาบาลวังวิเศษ 22 ราย โรงพยาบาลนายง 32 ราย โรงพยาบาลรัศดา 11 ราย และที่หาดสำราญ 22 รายนะคะ เป็นอัตราการครองเตียงในโรงพยาบาลรัฐบาลเพิ่มขึ้นเป็น 62% ค่ะ กลุ่มที่อยู่ในเอกชนนะคะ อัตราครองเตียงก็ขึ้นเป็น 61% เช่นกัน โดยที่ดูแลอยู่ที่วัฒนแพทย์ 86 ราย และ TRPH อีก 135 ราย ผู้ป่วยที่กักตัวแล้วก็ดูแลใน Hospital ค่ะ มีจำนวน 25 ราย คิดเป็น 14% ซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานนี้ ในกลุ่มที่อยู่ CI วันนี้เรามีผู้ป่วยขึ้นมาเป็น 466 คนนะคะ เป็นการครองเตียง 28.4% แล้วก็ผู้ป่วยที่กักที่บ้านหรือ Home Isolation นะคะ ก็เพิ่มขึ้นวันนี้มี 810 ราย แล้วก็สุดท้ายคือผู้ป่วยที่แยกกักในโรงแรม Hotel Isolation มี 97 ราย เป็นการครองเตียงที่ 84% ค่ะ ในส่วนของเขตเมืองนะคะ ในกลุ่มที่เป็น CI นั้น เราจะมีการย้ายผู้ป่วยบางส่วนเนี่ยไปเข้ารับการรักษาที่อาคารจอดรถชั้น 10 โรงพยาบาลตรังที่เดิมเคยเป็นโรงพยาบาลสนาม 3 นะคะ จึงกราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกิดว่าท่านเห็นว่าศูนย์การกักในเมืองนั้นเนี่ยเราได้มีการเปลี่ยนที่ เพราะว่าจะทำให้คุณหมอเนี่ยดูแลท่านง่ายขึ้น เนื่องจากอยู่ใกล้โรงพยาบาล แล้วก็ในส่วนที่ต้องอยู่ใน CI นั้น เราก็จะดูแลใกล้ชิดนะคะ หากท่านมีอาการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีการนำส่ง แล้วก็เข้าดูแลเพิ่มเติมในโรงพยาบาลต่อไปค่ะ การกักตัวผู้ป่วยที่เป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงใน LQ นะคะ เรามีผู้กักอยู่ที่ 17 รายค่ะ ใช้ห้องไป 17 ห้อง มีห้องว่างอีก 25 ห้อง แล้วก็รอเคลียร์ได้อีก 7 ห้องค่ะ จำนวนการกักตัวนั้นเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 1 ราย เป็นทั้งหมด 9,475 รายนะคะ แต่ว่าการพบผู้ป่วยโควิดใหม่ไม่ได้มีเพิ่มขึ้นค่ะ โดยอัตราการพบโควิดใน LQ เราอยู่ที่ประมาณ 18% เท่านั้นเองค่ะ สำหรับสถานการณ์ผู้ป่วยสะสมนะคะ เมื่อแยกตามรายอำเภอ ตอนนี้ในอำเภอเมืองตรังเรามีผู้ป่วยมากขึ้นถึง 551 ราย อำเภอกันตัง 188 ราย อำเภอปะเหลียน 152 ราย อำเภอย่านตาขาว 141 ราย อำเภอห้วยยอด 91 ราย อำเภอวังวิเศษ 78 ราย อำเภอนายง 54 ราย อำเภอสิเกา 36 ราย แล้วก็น้อยสุดอยู่ที่ 2 อำเภอสุดท้ายคือรัศดา 20 ราย และหาดสำราญ 10 รายนะคะ ซึ่ง 2 อำเภอนี้ไม่ได้มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ส่วนสถานการณ์ของโลกค่ะ แล้วก็ของประเทศ ตอนนี้เราก็เห็นว่าตัวเลขของภาคประเทศก็เพิ่มขึ้นนะคะ จำนวนผู้ป่วยใหม่ของไทยนะคะ ก็เพิ่มขึ้นวันนี้รายงานอยู่ที่ 1,242 คนค่ะ แล้วก็มียอดหายอยู่ที่ 8,955 คน มีผู้ป่วยเสียชีวิตอยู่ที่ 23 คนนะคะ ถ้าคิดอัตราการเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงเปิดปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย อัตราการเสียชีวิตจะอยู่ที่ 0.2% นะคะ ซึ่ง 0.2% นี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้โรคโควิดเป็นโรคประจำถิ่น เพราะว่าการเสียชีวิตต้องไม่เกิน 0.1% ค่ะ โควิดจึงเป็นโรคประจำถิ่น สิ่งที่จะทำให้การเสียชีวิตลดลงนั่นก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวท่านเองนะคะ ดังนั้นการฉีดวัคซีนก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะส่งเสริมภูมิท่านให้ดี แล้วก็ทำให้ลดการตายจากโควิดได้ค่ะ การเสียชีวิตในวันนี้ค่ะ เป็นผู้ชาย 10 คนนะคะ ผู้หญิง 13 คน แล้วก็ค่าอายุอยู่ที่ 76 ปีค่ะ ตั้งแต่ 8 เดือนนะคะ วันนี้มีรายงานการเสียชีวิตในเด็ก แล้วก็เด็กท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยเด็กที่มีโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดนะคะ แล้วก็การนอนโรงพยาบาลอยู่ที่ 9 วันโดยเฉลี่ย คนไข้เป็นกลุ่ม 607 เฉลี่ยอยู่ที่ 96 คนค่ะ แล้วก็มีการรายงานการเสียชีวิตจาก 3 จังหวัด 2 จังหวัดภาคใต้รวม 3 คนด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนของเคสใหม่ของเราค่ะ ในโซนใต้นะคะ ตอนนี้มีถึง 4 จังหวัดที่มีการรายงานผู้ป่วยใหม่เกิน 100 รายต่อวันแล้วค่ะ ได้แก่ ภูเก็ต 412 ราย นครศรีธรรมราช 297 ราย สุราษฎร์ธานี 146 ราย พัทลุง 129 ราย แล้วก็สงขลาอีก 125 รายนะคะ ดังนั้นจะได้เห็นว่ารอบๆตรังก็มีจังหวัดที่มีจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนลำดับของตรังก็ยังคงเท่าเดิม คือลำดับที่ 51 ของประเทศนะคะ โดยเราตามนครนายกอยู่ แล้วก็นำกำแพงเพชรอยู่ ส่วนทางใต้เราก็เป็นจังหวัดที่ 9 ซึ่งตามจังหวัดกระบี่อยู่นะคะ แล้วก็นำปัตตานีอยู่ค่ะ ส่วนการติดเชื้อในโรงเรียนค่ะ แน่นอนว่าก่อนจะมีการอนุญาตให้เปิดการเรียนออนไซต์ สถานศึกษาทุกแห่งจะต้องนำแผนเผชิญเหตุ แล้วก็มีการทำการประเมินตนเอง เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรัง ในการอนุญาตให้เกิดการเปิดเรียนออนไซต์นะคะ นั่นหมายความว่าเราจะมีแผนรับมือค่ะ เมื่อนักเรียนในโรงเรียนติดเชื้อโควิด ดังสัปดาห์ที่ผ่านมา ในแต่ละโรงเรียนก็จะได้มีการจัดการนักเรียน เช่น การแยกกัก การส่งไปอยู่ที่ LQ หรือว่าการเปลี่ยนการเรียนออนไซต์เป็นการเรียนออนไลน์นะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ในคู่มือกันในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้เฝ้าระวัง แล้วก็ได้พยายามตั้งแผนเผชิญเหตุนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นในกลุ่มอำเภอเช่นที่ห้วยยอดซึ่งเป็นข่าวว่าตอนนี้โรงเรียนทั้งหมดเนี่ยได้ดำเนินการเปิดเรียนเป็นออนไลน์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการลงมติด้วยกัน แล้วก็เป็นการทำตามแผนเผชิญเหตุค่ะ แล้วก็ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อด้วย ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีการถูกพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในคณะกรรมการ ซึ่งจะได้ผลอย่างไร หมอก็จะนำเรียนเรื่องของข้อมูลให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมจากทางบ้านไหมคะ
มาตรการรองรับวันวาเลนไทน์นะคะ
มาตรการรองรับวันวาเลนไทน์อะค่ะ อันนี้ต้องขออภัยว่าหมอยังไม่ได้ทราบมาตรการเรื่องของวันวาเลนไทน์นะคะ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยทางจังหวัดตรังเรายังไม่ได้อนุญาตให้เปิดในเรื่องของ สถานบันเทิง แล้วก็การดื่มแอลกอฮอล์ใน ร้านค้าหรือร้านอาหารนะคะ ในเรื่องของการจัดงาน พิธีวิวาห์ใต้สมุทรที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ยก็มีการใช้สถานที่ที่มรว.ตรังนะคะไม่ได้ใช้ในเขตอุทยาน แล้วก็มีการวางมาตรการในเรื่องของการตรวจ ATK อย่างเข้มงวดอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ก็ให้ทุกท่านได้สบายใจได้ว่าการจัดงานทุกอย่างเนี่ยทางจังหวัดตรังเนี่ยจริงๆเราเข้มข้นกว่าที่อื่นด้วยซ้ำนะคะทำให้ตัวเลขการติดเชื้อของเราเนี่ยไม่ได้สูงขึ้นค่ะ ค่ะแล้วในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะเนื่องจากจะมีการจัดการเปิด อาคารใหม่ของทางสวท.จังหวัดตรังนะคะ ทางทีมโฆษกสบคตรังคุณหมอทิพดาแล้วก็คุณหมอตุลการเนี่ยมีภารกิจสำคัญที่จะต้องมาร่วมงานนะคะทำให้เราต้องขออนุญาตท่านในการงดการแถลงสถานการณ์ทางออนไลน์นะคะจะมีการโชว์เรื่องของอินโฟกราฟิกแล้วก็ข้อมูลของผู้ป่วยเหมือนทุกๆวันค่ะแต่จะไม่มีการแถลงสถานการณ์สดนะคะจะพบกันอีกครั้งได้ในวันจันทร์ที่13 กุมภาพันธ์ 14 กุมภาพันธ์ 2565 อีกครั้งค่ะกับการแถลงสถานการณ์แล้วก็ในอนาคตนี้เราจะมีการลดวันแถลงข่าวนะคะจะเป็นวันจันทร์และวันศุกร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมจากทางบ้านค่ะดิฉันแพทย์หญิงทิพย์ดาบุญชัยในฐานะทีมโฆษกสบคจังหวัดตรังขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันอีกครั้งในวันจันทร์ที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เวลาเดิม 14:15 น.ค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ